ตึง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  สวัสดีค่ะ เออจุ๊บ สวัสดีค่ะ เออวันนี้พาน้องมีตังมาสวัสดีค่ะ เอาความน่ารักของน้องมีตังมาอ้วนมาฝากค่ะ เออจะเป็นจุบ รู้เลยแหละเรียกคักเรียกเนี่ยจะได้นี่ เออเรียกคักเรียกเนี่ยจะได้นี่อ้วนๆนี่หูยพี่น้องมึงจะได้พูดนะ ความอ้วนของลูกข่อยพี่น้องมึงเนี่ย คือแม่คักวะ คือแม่คักนี่เขาบอกว่าหมาผู้ใดก็สิคือผู้นั้นมึงจะได้พูด เขาบอกว่าหมาใครก็จะเหมือนคนนั้น อันนี้ก็เหมือนแม่มากเลยนะเนี่ยมีตังค์มึงจะได้พูด มันไม่ได้เลี้ยงหมาหรอกเนี่ยมันเลี้ยงหมูไว้เนี่ยในบ้านเนี่ยเออ เลี้ยงหมูไว้ในบ้านนั่นแหละเนี่ยอันไหนนั่งดีๆสิลูกนั่งดีๆสิอ่ะนั่งนั่งนั่งตรงขาแม่นั่งตรงขาแม่เออนั่งตรงขาแม่เนี่ยนั่งดีๆสิเนี่ยเออ นั่งดีๆสิให้ถ่ายคลิปด้วยดีๆหน่อยจึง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 โอ้ย พี่น้องคอยสะอ้อนสะอ้อนลูกข่อย คอยสะอ้อนความอ้วนของเขา ความอ้วนความน่ารักของเขา ตุ้ยหนุ่ยเป็นคนชอบ อะไรที่ตุ้ยนุ้ย ชอบอะไรตุ๊ปุตุ๊ปิตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยมันน่ารักดีพี่น้อง มันน่ารักดีเนี่ยเออ พี่ลูกตาลเขาก็อ้วนนะ เขาอ้วนในแบบของเขาเออเนื้อแน่นพี่น้องพี่ลูกตาลน่ะโตหน่อยแต่ว่าเนื้อแน่นอ้วนแบบแน่นๆแต่ว่ามีตังนี่อุ้ยว่ามันอุ้มก้อนหินอุ้มไปดนๆนี่อู้หนักตึงเลยเด้ ว่ามันอุ้มก้อนหินเลยเด้นี่อุ้มไปดนๆเนี่ยมีตังน่ะ นี่อะไรอะลูก มีตังว่าอะไรเนี่ย ฮะ มันคืออะไรลูก หมาอ้วนว่ามันคืออะไรเนี่ย อู้กระดูกใหญ่ กระดูกหมา <laughs> มันมีเสียงด้วยนะลูก ว้ายนี่มันมีเสียงด้วยนะเนี่ย นี่ เห็นไหมนี่ มันก็เหมือนคนนี่แหละนี่ก็ได้ เออคือคน คือเด็กหน่อยนะพี่น้อง คือเด็กหน่อยนี่มีจิ้งจกด้วยนี่จิ้งจกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยอ่ะจิ้งอ่ะจิ้ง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 เอาจิ้งจกมันอยู่ตรงนี้ จิ้งจกมันอยู่ในมือมีตังนี่ อ่ะมีตัง อ้วน นี่จิ้งจกมันอยู่ตรงนี้ลูกนี่เห็นจิ้งจกไหม นี่อะไรตัวอะไรจับมีตังนี่เนี่ย <laughs> อ่ะแม่เอาจิ้งจกไว้นี่ นี่ จิ้งจกอะไรมันมาอยู่ในแขนแม่ปะ เอาพี่ลูกตาลออกมาพี่ลูกตาลมาเล่นกับมีตังเร็วๆหันเอาหนากมาแล้วพอวอหนากมาเลยพี่น้อง อ่ะ พอวอหนากมาแล้วพวนพี่ลูกตาลเขาก็อันตุปุในรูปแบบของเขา เขาก็อ้วนในรูปแบบของเขาพี่ลูกตาล อ้วนคนละแบบ อ้วนคนละแบบนี่ของเล่นลูกเขามีเยอะนะนี่ไก่อกไก่อกไก่อก เนี่ยไก่อก โอ้จะไปไหนล่ะ ให้ถ่ายคลิปด้วยหน่อยนั่นแหละ ให้ถ่ายคลิปด้วยหน่อย นั่นแหละก็จะไปไหนล่ะ ฮะ มันจะระเบิด ความอ้วนพุ้น เฮ้ย ว่าจะไปทำหมัน แล้วหมอก็บอกให้ลดน้ำหนัก ทีเนี้ย จะลดได้ยังไงล่ะ กินเก่งขนาดเนี้ย นี่มีหนอนชาเขียวด้วยนี่ เห็นไหมนี่ หนอนชาเขียวเห็นไหมนี่ หนอนชาเขียวก็มีนี่ เอ้ย หนอนชาเขียวนี่ หนอนอะไรนะเนี่ย หนอนชาเขียว หนอนชาเขียวก็มี หนอนชาเขียวก็มี โอ้โห อะไรนี่ ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ล่ะลูก ฮะ อะไรทำไมมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ นี่ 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 เล่นบ่เป็นดอกพี่น้อง ซื้อมาให้ โอ้ อันนี้ก็มีเว้ย อะไรนี่ ปูนาคาเค ว้าย มันล่องไปโน่นแล้ว ปูนาคาเค ปูนาคาเค ตัวใหญ่ซะไม่มี โอ้ อันนี้ก็เป็ดเอ็กเอ็ก มีของเล่นทุกอย่าง แต่เล่นไม่เป็นค่ะ เล่นไม่เป็น ของเล่นนะมี แต่เล่นบ่เป็น โอ้ย พี่ลูกตาลนอนอยู่พุ่น จึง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 ตะลึงตะลึงตะลึงจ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 ึงตะลึงตะลึงตะลึงจึงจึงจึง หลวงพี่มาแล้ว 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 อู้ ออกมา ออกมาจากหลืบ ออกจากรูหน่อยเร็วๆ ออกมาจากรูหน่อย จากหลืบหน่อย โว้ หา เอ้ย บ่ค่อยให้ถ่ายนำเด้นี่ บ่ค่อยให้ถ่ายนำตัวพี่น้อง นะ ความน่ารัก อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะ คลิปยาวแล้ว <laughs> เอาความน่ารักของลูกๆมาฝากค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชม อู้ จะเป็นดินแห้ง <laughs> น่าจะไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย โอ้ อยากไปแฮง อยากไปแฮง